สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชมและมาชิมผลอินทผลัม พันธุ์ ซักลูนะครับท่านผู้ชม ซึ่ง ผลบางส่วนเริ่มสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาชิม ลูกสุกกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพันธุ์ ซักลู เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม ท่านนี้นะครับผสมเกสรวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ก็ครบ 5 เดือนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผสมเกสร ก็มีบางผลก็เริ่มสุกนะครับ ก็สวนจันทร์นี้นะครับท่านผู้ชม ผสมเกสร เป็นจันทร์แรกของต้นนี้นะครับท่านผู้ชม คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ ก็ 5 เดือนกว่านะครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 65 นะครับ ก็เลย 5 เดือนมา ก็ประมาณ 4-5 วันนะครับท่านผู้ชม เมื่อครบ 5 เดือนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ มีบางลูกก็ เริ่มสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม เมื่อสุกนะครับลูกจะเป็นสีดำลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ว่า ลูก ของอินทผลัมต้นนี้จะสุกนะครับ ก็ไม่ได้ร่วงง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ครับ ลูกสุก ก็ยังติดอยู่กับต้นอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ครับ ต้อง ใช้มือนะครับ เก็บจาก จันเลยนะครับท่านผู้ชม แม้จะลูกสุกก็ยัง ไม่ร่วงครับท่านผู้ชม เมื่อคืนได้ฝนตกลงมา หนักเลยทีเดียวนะครับ ทำให้น้ำรอบๆต้นอินทผลัมนี่ท่วมขังนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ตายนะครับปีที่แล้วก็ท่วมมา 3-4 เดือนก็ไม่ตายนะครับท่านผู้ชม ต้องเก็บลูกที่สุกนะครับไปใส่ ช่องฟิตไว้นะครับท่านผู้ชม จะได้กินนานๆนะครับ มาชิมลูกสุกเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอชิมลูกนี้นะครับท่านผู้ชม ลูกสุกของอินทผลัมนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับผิวจะเป็น สีออกน้ำตาลเข้มนะครับหรือว่าสีดำนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แกะเปลือกออกนะครับ แล้วก็เหลือ เนื้อของอินทผลัมด้านในนะครับท่านผู้ชม เป็นสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาชิมดูว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ รสชาตินี้หวานมากเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีติดฝาดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับท่านผู้ชม เปลือกของผลอินทผลัมพันธุ์ ซักลูนะครับท่านผู้ชมถือว่า ปอกง่ายมากนะครับท่านผู้ชม เนื้อด้านในนะครับ จะหวานฉ่ำมากนะครับท่านผู้ชม เนื้อนิ่ม มีรสชาติหวาน หวานมากนะครับท่านผู้ชมถือว่าหวานมากเลยนะครับ ผลสุกของอินทผลัม พันธุ์ซักลูนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะเก็บนะครับลูกสุก ทุกวันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นำไปเก็บใน ช่องฟิต ของตู้เย็นนะครับท่านผู้ชม ก็จะสามารถ เก็บได้นานนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถกินได้ตลอดปีเลยนะครับ เราก็อยากกิน ลูกไหนนะครับเราก็ทำเป็นถุงเอาไว้นะครับหรือว่าในกล่องพลาสติกนะครับ เราอยากกิน ลูกไหนเราก็เอาออกมากินได้เลยนะครับ ให้น้ำแข็งละลายรสชาติก็จะหวานกว่านี้อีกนะครับท่านผู้ชม ครับลูกนี้ก็ พรุ่งนี้เก็บได้แล้วนะครับแต่วันนี้ยังไม่เก็บนะครับให้มันสุก แบบฉ่ำๆเลยนะครับท่านผู้ชมเราถึงจะเก็บ โอกาสร่วงนี้ มีน้อยนะครับถึงแม้ว่า ลูกจะสุกคาต้นนะครับหรือว่าคาจันทร์นะครับท่านผู้ชม ก็โอกาสร่วงนี้ก็น้อยนะครับ ถือว่า กลัวเหนียวมากนะครับสำหรับ พันธุ์ ซักลูนะครับท่านผู้ชม สำหรับพันธุ์ซักลูนะครับท่านผู้ชมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อถือว่า ขั้วเหนียวมากนะครับไม่มีร่วงง่ายๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ผิว ไม่แตกด้วยนะครับท่านผู้ชม หรือว่าอาจจะแตกลายงาอยู่ ไม่เยอะนะครับในส่วนปลายของผลนะครับท่านผู้ชม ครับถือว่า ขั้วเหนียวทีเดียวนะครับแม้แต่ลูกสุก นะครับ เขายังไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ขั้วเหนียวมากนะครับ น่าจะเป็นพันธุ์กินสุกมากกว่ากินสดนะครับท่านผู้ชมถ้ากินสดจะมีรสฝาดนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ฝาดเยอะหน่อยนะครับถ้าเป็นผลสดนะครับ ถ้ากินสุกแล้ว รสชาติติดฝาดนั้น หายไปเลยนะครับท่านผู้ชม มีรสหวาน มาแทนนะครับแล้วก็หวานมากด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ